ปลากินอ่ะ ยก อือครับปลาบูครับใจใหญ่ครับอู้ย อ้าว ยอมนะครับเพื่อนๆ ยอม อย่า ตามหารถถังครับแต่ได้รถเมล์ครับยาวเลย ไซส์น่าจะประมาณ โลครึ่งถึงสองโลนะครับไซส์สวยนะ ยอดครับ หมายมหาโหดครับ เดี๋ยวก็ ขนอุปกรณ์ชิงหลิวลงมาก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะตกอย่างไรนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาล่าไอ่รถถังกันนะครับที่อ่างเก็บน้ำจอตาเหินนะครับบ้านศรีดอนมูลนะครับตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับก็หมายนี้นะแนะนำโดยโปต้อมลมหลวงนะฮะก็เป็นน้องในเชียงรายฟิชชิ่งนะฮะก็โปต้อมเนี่ยได้ข่าวว่าหมายนี้เนี่ย ยี่สกกำลังเริ่มอาละวาดนะฮะมีตั้งแต่ไซส์หนึ่งกิโลจนถึงห้ากิโลนะครับก็เมื่อกี้มานะน้าที่เขาหมายด้านข้างเนี่ยเขาได้ไปตัวหนึ่งละตกชิงหลิวนะไซส์ประมาณสองกิโลนะครับก็วันนี้เราจะมาตามล่าไอ่รถถังกันนะครับวันนี้เชียงรายฟิชชิ่งนะฮะมากันทั้งหมดสี่สายนะครับสี่คนนะก็จะมีน้าเวฟเชียงรายฟิชชิ่งนะครับแล้วก็มีผมแล้วก็น้องต้อมลมหลวงแล้วก็โปเสิร์ตนะครับก็วันนี้มามากันสี่คนนะครับก็มารอลุ้นกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะตามล่าไอ่รถถังสำเร็จไหมนะครับกับอ่างเก็บน้ำจอตาเหินนะครับก็วันนี้นะครับผมนำสินค้าของทางช่องมาใช้ในการตกวันนี้นะครับก็ตัวเหยื่อที่จะใช้วันนี้นะฮะก็จะใช้เป็น ไฮเกรดเหนือเมฆนะครับแล้วก็จะมี หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับวันนี้ผมจะตกในลักษณะสองตะขอนะครับสองตะขอก็คือจะตกในลักษณะ balance แตะหนึ่งตะขออีกตะขอหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะกินดิบหรือว่าหน้างอนะครับ ผมเคยทำไว้ในช่องนะอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะฮะ โดยละเอียดนะถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้าแล้วก็วิธีการตั้งตกเนี่ยเข้าไปดู อี พี นั้นได้เลยนะครับก็วันนี้สินค้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทุ่นในลักษณะงานของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะก็จะมีทุ่นลักษณะ ชุดสามดอกนะเบอร์หนึ่งนี่ก็จะเป็นงานไร้สารนะครับเบอร์สองเบอร์สามก็ตกได้ทุก งานที่ผมเคยทำไว้ในช่องนะครับก็ชุดสามดอกเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ สามารถตกตั้งตกได้ทุกชุดสายหน้าที่ผมเคยลงไว้ในช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะแล้วก็จะมีทุ่นตัวใหม่นะเป็นงานบอลลูนวิ่งนะครับวันนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะเพราะว่าผมจะตกในระยะไกลนะครับทุ่นตัวนี้ ตกระยะไกลได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ทุ่นมีเป็นเม็ดโฟมที่วิ่งได้เนี่ยเวลามีคลื่นลมเวลาเราตกหมายธรรมชาติเนี่ยตัว บอลลูนวิ่งเนี่ยจะคอยซับแรงคลื่นนะครับทำให้ทุ่นค่อนข้างนิ่งนะครับอาการของทุ่นค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็จะมีทุ่นลอยนะครับก็วันนี้จะไม่ได้ใช้นะทุ่นลอยนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับบอลลูนวิ่งนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าของทางช่องนะครับก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะทาง inbox ข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆสนับสนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำ YouTube นะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับก็ถ้าอยากให้ช่องนี้ไปต่อได้เนี่ยการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ช่องของผมเนี่ยได้เดินทางไปต่อได้นะฮะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำหมายกันก่อนนะครับคืนนี้จะนอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับนอนหนึ่งคืนนะแล้วก็ตกวันพรุ่งนี้เต็มวันนะฮะก็ลองดูกันครับว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะสำหรับ อี พี นี้นะฮะตามล่าไอ่รถถังนะครับ ขนของก็เหนื่อยแล้วครับ สุดยอดสุดยอดหมายนี้ เดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันก่อนครับวันนี้ น่าจะตก ระยะหกสามนะครับหกสามนะ
กระจายหน้าท้ายกระดานเลย ไปทางรวมเนาะ
เดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันก่อนครับเดี๋ยวผมจะเซตเป็นคันระยะหกสามไว้เลยนะฮะตกคันเดียวนะวันนี้ตกคันเดียวครับ ก็หกสาม น้ำค่อนข้างลึกเนาะนะต้อม
ลึกมากครับมี
เดี๋ยวเรามาเซตดูก่อนนะต้อมเล่นระยะอะไรครับ
ห้าสี่ครับผมวันนี้
วันนี้นะต้อมเขาเซตระยะห้าสี่นะแต่ผมจะตกไกลหน่อยนึงนะ ตกระยะหกสามนะครับ ก็เดี๋ยวเซตสองตะขอไว้ก่อนเนาะ ก็ ตะขอหนึ่งจะเป็นลักษณะ balance แตะนะครับแล้วก็อีกตะขอหนึ่งเนี่ยจะเป็น ลักษณะ หน้างอนะครับหน้างอนะ ส่วนตัวทุ่นนะครับวันนี้ใช้เป็น ทุ่น เหนือเมฆตัวที่เป็น บอลลูนวิ่งนะครับบอลลูนวิ่งนะวันนี้ใช้ตัวนี้นะ ใช้สีเขียวนะครับเพราะว่าวันนี้จะตกกลางคืนด้วยนะครับใช้สีเขียวนะปลายเป็นสีส้มกับสีแดงนะครับ ตัวนี้นะก็ทุ่นของเหนือเมฆเนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะนะครับก็จะมีชุดสามดอกนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับเบอร์หนึ่งก็เป็นงาน ไร้สารนะครับเบอร์สองเบอร์สามก็เป็น ตกได้ทุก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 หน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็น balance ไม้ตายกินดิบตกจีนตกลอย ได้หมดนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับผมจะมีอยู่สองแบบนะจะเป็นหางตันกับหางกวงนะครับตอนนี้นะตอนนี้จะมีหางตันกับหางกวงสิบสามข้อสีนะครับเป็นข้อเล็กนะครับแล้วก็จะมีทุ่นลอยงานทุ่นลอยนะครับแล้วก็งานบอลลูนวิ่งนะตกกับหมายธรรมชาตินะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้ทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ครับผมเซตไว้เป็นแบบสองตะขอนะครับก็ ตะขอสั้นเนี่ยผมจะใช้เบอร์สามนะครับใช้เบอร์สามนะตะขอยาวเนี่ยผมจะใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ ห่างกันอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับตะขอนะ ตกแบบตะขอสั้นให้เป็น balance แตะนะครับตะขอยาวเนี่ยจะเป็นลักษณะ กินดิบหรือว่าหน้างอนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้าโดยละเอียดเนี่ยผมเคยทำไว้ใน อี พี หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับในช่องนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดู อี พี นั้นนะครับ ครับผมเดี๋ยวเซตอุปกรณ์เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้มานอนนี่นะก็มาตอนบ่ายนะครับก็มาถึงนี่ประมาณสี่โมงนะเซตอุปกรณ์อะไรเสร็จก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คืนนี้นอนนี่หนึ่งคืนแล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับก็เรามารอลุ้นกันว่าจะ ตามล่าปลายี่สกได้ไหมนะครับก็ อี พี นี้ก็ได้ข่าวว่าบ่อนี้ปลายี่สกค่อนข้างเยอะนะครับไอ้รถถังนะเรามาตามล่ามันนะครับวันนี้นะครับก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น
ฟรีเหรอ
ไฮเกรดเหนือเมฆนะครับ ก็วันนี้
มันได้กดฟรีไว้เหรอ
เราตกยาวนะก็ผสมไว้เยอะๆเลยนะครับผสมไว้หนึ่งซองเลยนะครับ
หมูมันก็
ก็
หมูผมมันก็เนี่ย
ใส่เข้าไปเลย ครึ่งกิโลนะฮะหนึ่งซองมีครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ผมจะใส่เป็นหัวเชื้อแดงเหนือเมฆเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่า
เออฟรีเหรอ เป็นฟรีแบบว่าเลยฟรีแบบฟู่อะ
มันเป็นหมายใหม่นะเราเปิดหมายใหม่นะครับทำหมายอะไรใหม่หมดก็ต้องใช้กลิ่นที่แรงๆหน่อยนะครับ
เว็บมา ลมนี่นะเว็บ
ใส่เข้าไป ครึ่งซองนะครับ
เดี๋ยวกดเดี๋ยว
ครึ่งซองนะ
เดี๋ยวเขาไปกดให้เขาเดือดร้อนนะ
คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ ผสมตัวนี้ครับ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับก็อัตราส่วนนะฮะก็เหยื่อผมเนี่ยครึ่งกิโลนะฮะหนึ่งหนึ่งถุงครึ่งกิโลก็ใส่ไปหนึ่งกำมือนะครับ
ขึ้นสายใหม่นะ
หนึ่งกำมือเต็มๆนะ ใส่เข้าไปเลยครับกับหัวเชื้อชิปนะครับ ก็ตัวนี้จะผสมเป็นผงนะใช้เป็นเหยื่อหลักนะฮะในการอ่อยด้วยนะ น้ำเข้าไปเลย ตีเป็นลักษณะเป็นผงนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเหยื่อหลักนะ ใช้เป็น เหยื่อในการอ่อยนะครับ เรียกฝูงปลานะ วันนี้เราตกเป็นแบบสองตะขอนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เป็นผงนิ่มๆนะครับ ก็เดี๋ยวพักตัวนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาผสมชิ้นเกี่ยวนะครับ ก็ชิ้นเกี่ยววันนี้ก็ใช้เป็นชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะ อันนี้นะครับหนึ่งซองไปเลยนะครับ วิธีผสมก็ง่ายๆฮะ ผสมน้ำเข้าไป แกว่งๆนะฮะ เหยื่อมันก็จะ สร้างใยขึ้นมานะครับอ่าเป็นลักษณะใยนะครับ
นี่ลงน้ำด้วย
อ่านี่ฮะเป็นชิ้นเกี่ยวนะครับ แล้วก็อีกตะขอหนึ่งผมจะใช้เป็นลักษณะขนมปังนะครับ เป็นงานขนมปังนะ ตกสองตะขอนะครับ ขนมปังปั่นขาวขอบนะฮะ ก็วันนี้ปั่นมาสองปอนด์นะครับ ก็น่าจะพอนะ สองปอนด์ก็ใส่อยู่สองกำมือนะครับ
ปอนปอนอย่าง
ใส่หัวเชื้อชิปสองกำมือนะครับ
ปอนนม
ใส่หัวเชื้อชิปสองกำมือนะครับ
ปอนนมกับนมครับ
ใส่เข้าไปนะ
ผมไม่เซลเปิดอะไร
ส่วนตัวติ่งนะฮะตัวติ่งก็จะเป็นลักษณะติกะโหลกนะครับ อันนี้นะ ก็ใช้สองตัวนี้นะครับ กรณีเซตระดับน้ำไว้แล้วนะ ผมตกระยะหกสามเนี่ยน้ำลึกประมาณ
แต่เอียงกลัวเนี่ย
สามเมตรกว่าเลยนะครับ อ่างนี้ค่อนข้างลึกนะ ค่อนข้างลึกนะ
เดี๋ยวมันไหลเขาเสียไอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยใช้ทุ่นที่ตัวใหญ่หน่อยนะฮะ กินตะกั่วเยอะหน่อยอ่าเหยื่อจะได้ลงถึงพื้นได้ไวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ใส่เหยื่อนะครับ การใส่เหยื่อ ตะขอสั้นเนี่ยจะตก ในลักษณะ อาหารนะครับ ก็อาหารก็จะใส่ชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆเข้าไปนะ นิดเดียวนะครับ เป็นตะขอใหญ่นะ ตัวนี้จะเป็นตกในลักษณะตกแตะนะ ตกแตะนะครับก็
เป็นอย่างโดนป่านะ
ใส่
จะถอยหลังอยู่เลย
ผงจับจีบเข้าไปเลยนะครับ
พูด
นี่ฮะนี่เป็นตะขอสั้นนะ ส่วนตะขอยาวก็จะ ตกในลักษณะขนมปังนะครับ ก็ชิ้นเกี่ยวมาชิ้นเล็กๆนะฮะชิ้นเล็กๆนะ อ่าตัวนี้จะเป็นตะขอเล็กนะฮะ ศูนย์จุดแปด นะ เบอร์เล็กนะครับ
ตักให้เพื่อนกันตักให้เพื่อนกัน
ตกสองตะขอแล้วก็ใช้ขนมปังนะฮะปั่นนะจับจีบบีบตูดนะครับ อ่าลักษณะแบบนี้ครับสองตะขออ่าเห็นไหมครับ อ่าตกใส่เหยื่อเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกนะ กว่าเหยื่อเราจะลงถึงพื้นเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นใส่เหยื่อเยอะๆเลยนะครับ ก็ โยนไปตรงจุดที่เรา หาระดับน้ำเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันครับว่า อี พี นี้นะฮะตามหาไอ้รถถังนะยี่สกนะฮะจะ เป็นผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ ปลายังไม่เข้าครับก็อ่อยไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราเปิดหมายใหม่นะก็ต้องอ่อยไปนะคืนนี้ทั้งคืนนะครับพรุ่งนี้อีกทั้งวัน จัดไป
ทำเป็นเลี้ยงห้า
เอ
ปล่อยไปเรื่อยๆครับปลายังไม่เข้านะคืนนี้ทั้งคืนนะครับพรุ่งนี้อีกทั้งวันก็ได้สักตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับวันนี้กับไอ้รถถังนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับ ตอนนี้โดนล้อมไปด้วยฝนนะครับเมฆฝน เดี๋ยวเราลุ้นกันครับ ยังไม่มีอาการนะปลาทุ่นยังไม่มีอาการ ปล่อยไปเรื่อยๆครับ โอ้โหครับทุลักทุเลน่าดูครับฝนตกครับตอนนี้โอ้ยตายตายตายครับตายตอนนี้ <laughs> อ่ะนอนนี่ครับนอนกับทับสายฝนเลยครับอ่ามันครับทริปนี้ ครับโอ้โหกินกลางคืนครับหน้าดินครับ โอ้ปลาไหน ไหนเปล่าเฮ้ยยี่สกนี่ โอ้โหครับ แม่งปลากินกลางคืนครับเพื่อนๆ โอ้โห
นี่นิน
ครับ
ยี่สุก
ทั้งปลานิลครับทั้งยี่สกกินกลางคืนครับ
โอเค
โอ้โหสวยงามครับเพื่อนๆ สุดยอดครับหมายนี้ ไม่ธรรมดาแต่โอ้โห สุดยอดสุดยอด บุ๊บ ยก นี่ครับปลาบูครับใจใหญ่ครับปูย สุดยอดครับแตกแล้วครับนี่
น้ำยาครับน้ำยา
โอ้โหน้ำยาครับตัวใหญ่ๆครับสวยงามครับพี่น้องมาปล่อยเลยมีหนึ่งตัว หนึ่งตัว ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อย ไหนอ่ะ ตรงนี้ไอ้ นี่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  นี่ ขอไหนนะ นี่ตัวครับ อืมอีกตัวครับสองตัวครับมีฝีมือครับจืดจืดโอ้โหครับไซส์ใหญ่ๆครับสองตัวครับสุดยอดครับพี่พี่น้อง
หอมตั้มพวก
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับก็เมื่อคืนนี่อย่างหนักเลยนะฮะเจอทั้งฝนเจอทั้งลมนะครับโอ้โห <laughs> เลยหนีขึ้นไปนอนนะแต่เมื่อคืนเนี่ย ได้ยี่สกมาสามแต้มนะครับแต่ไม่ใช่ฝีมือของผมนะก็ ปูเสิร์ตได้มาแต้มหนึ่งนะฮะนาเวฟได้มาแต้มหนึ่งแล้วก็กินหน้าดินอีกแต้มหนึ่งนะครับก็ส่วนผมกับปูต้อมนะก็ยังไม่แตกนะครับเรื่องปลายี่สกนะแต่เมื่อคืนเนี่ยผมตก ปลาบู่นะใน ขึ้นมากินข้างฝั่งเนี่ยได้ปลาบู่มาสองตัวนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาสู้กันต่อนะครับก็ทีมงานก็หนีไปนอนกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวสู้กันต่อครับวันนี้จะตามหาให้จนเจอนะครับกับยี่สกนะเมื่อคืนนี้ได้มาสามแต้มเนี่ย ไซส์ประมาณสองโลขึ้นนะครับสองโลนะสามแต้มนะ ตามหากันต่อครับ บรรยากาศดีครับอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับโอ้เมื่อคืนฝนตกนะเช้ามานี่โอ้บรรยากาศสดใสครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะน่าจะมีแต้มนะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันครับ โดนครับ เพื่อน ปลาอะไร ตามมาด้วย โอ้โหสู้แล้วครับ โอ้โหครับสู้แล้วครับ
ยังครับยังอีกยังอีก น้องนวลนะครับน้องนวล
อ่ายอมแล้วครับ ยอมแล้วครับเพื่อนๆ
ยอน
อ่า ยา
ยอน
ยา โอ้โหครับ แต่ยังไม่ใช่ไอตัวที่ตามหานะครับตัวที่ตามหามันคือยี่สกนะฮะแต่นี้ได้นวลจันทร์นะฮะ ตามหารถถังครับแต่ได้รถเมล์ครับยาวเลย <laughs> ไซส์น่าจะประมาณ โลครึ่งถึงสองโลนะครับไซส์สวยนะ ยอดครับ ปวดต้อมโดนแล้วครับ
แตกแล้วครับ
แตกแล้วครับปวดต้อมครับ อ่าอย่างนี้สิครับโอ้โหสปิวนะ
โซ่คำจริง
หินสปิวนะครับ
โซ่คำจริงของมึง
เอีย
ตักเองก็
ปลาไรครับต้อมปวดต้อมปลาไร ตัวนี้นะน่าจะเป็น
ซีซี
โอ้ยยี่สกครับยี่สก
ยี่สก
ยี่สกครับยี่สก
ไอ้รถถัง
ไอ้รถถังครับโอ้โห นะฮะแตกไอ้รถถังกันหมดแล้วครับผมยังไม่แตกนะครับผมได้แต่นวลจันทร์นะครับ อ่า โอ้โหโดดครับโดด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  ไอ้ยา
โอ
ไซส์ให้ญ่นะ
ได้ยกขึ้นแล้วเนี่ย
ไซส์สองน่าจะมีนะครับตัวนี้
นี่จ้ะ
เอายายี่สกครับ อัดไปอัดไปใจเย็นๆ เต็มปากไหมตัวนี้ โอ้โห สวยงามครับ ตัวนี้สวยงาม อือหือ อายาใจเย็นใจเย็นโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับยี่สกครับ
ยังมาย้อนอีกยังมาย้อนอีก
อย่ารู้
โอ้โหครับไซส์สองครับ อาฮะ นะโพต้อมแตกแล้วครับ
เย้
อืมยี่สกครับ
ไอ้รถถังวันนี้เราตามล่าสำเร็จ
ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆนี่ฮะไซส์สวยๆครับ โอ้ ปลากินค่ะ รวดค่ะ ยี่สกแล้วครับ ยี่สกแล้วครับยี่สกแล้ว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 ไอ้ไอ้ไอ้ไปเนอะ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  โอ้โหครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับยี่สกครับ ไปแล้วครับไปไกลเลยครับ ไปไกลเลยนะไปไกลเลยนะ โอ้ หลุดไอ้บไดิวัด มันบไดิวัดอ่ะ มันบไดิวัดปะจี้หรอ โอ้โห โดนอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้วครับสองตัว หลุดครับโอ้โห ขาดเลย ง่ายง่าย โอ้โห หลุดครับขึ้น โอ้เซ็งเลย เอาใหม่เอาใหม่ฮะเอาใหม่ โอ้โห
คุณจะตกด้วยวิธีไหนก็จ้างแต่ขอให้มันเป็นป่าขึ้นมา
โอ้โห โอ้ยตะเพียนครับแหม ตัวเล็กๆนะ แต่ก็สวยงามฮะ ปลาตะเพียนครับตะเพียนครับเพื่อนๆ ตะเพียนครับไซส์สวยนะ จะได้ครับ โตแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวละมาแน่ๆ เอกเอก เอกคนนี้เอก
ต้องต้องกังเพชร
เดี๋ยวเดี๋ยว เอกเอกติ้วเนอะ
ปันในครับ ที่ตักที่ตักมา ปันในครับปันใน
มาเลย
โอเค โอ้
อันไหน
โห แตกอีกแล้วครับ แต่นี้เป็นปันในนะ เป็นปันในครับ ไอรถถังยังไม่แตกนะครับก็วันนี้ได้ปันในกับปลา นวลจันทร์นะครับ
วันจันทร์
แต่ปลายี่สกเนี่ยน่าจะโดนละเมื่อกี้นะฮะแต่ก็ว่าไม่ได้ตัวหลุดไปนะครับสุดยอดครับ หนึ่งแต้มโอเคครับผลงานรวมครับโอ้โหขายไปรอบนึงแล้วฮะรอบนี้รอบที่สองนะครับ รอบที่สองนะ
ย้ายหมอไปหลายๆตัวนี่
โอ้โหครับ มีทั้งปลานิลนะ
เมื่อกี้
นิลปลาบู
จำหน่ายยี่สกไป ตัวหนึ่งไซส์สองกว่ากับอ่านวลจันทร์อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง นวลจันทร์ตัวหนึ่ง
ไซส์ไล่เลี่ยกันเลย
ครับผมสรุปผลงานวันนี้นะฮะตามล่าไอ่รถถังนะครับผมไม่ได้รถถังสักตัวนะฮะได้แต่ปลาในกับปลานวลจันทร์นะฮะแล้วก็ปลาบู่นะตกตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็พวกเป็นพวกปลาตะเพียนรับแขกนะครับส่วนทีมงานทั้งหมดนะก็ได้ยี่สกทั้งหมดหกตัวนะครับนวลจันทร์หนึ่งนะแล้วก็ปลาในแล้วก็แล้วก็ปลาบู่เนี่ยอีกประมาณสิบกว่าตัวนะแล้วก็เป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลรับแขกนะครับก็ได้อยู่หลายตัวอยู่นะครับทั้งวันนี้ทั้งขายทั้งแจกนะฮะแล้วก็ อี พี นี้นะฮะตามล่าไอ่รถถังนะครับผมไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเดี๋ยวไว้ ต้องมาแก้มืออีกรอบหนึ่งนะฮะที่อ่างเก็บน้ำจอตาเหินนะครับแห่งนี้นะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะฝากสินค้าของทางช่องไว้ก่อนนะครับก็จะมีตัวนี้ครับ ไฮเกรดเหนือเมฆนะฮะแล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะวันนี้ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับกับหมายอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ตกในหมายนี้นะครับก็จะเป็นทุ่นในลักษณะบอลลูนวิ่งนะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะ ทำงานได้ค่อนข้างดีนะฮะตกทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันนะครับก็วันนี้ผมตกในระยะ หกสาม นะครับมองเห็นไกลๆเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนนะแล้วก็หมายที่มีลมเนี่ย ทำงานได้ค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่ามันจะมีบอลลูนวิ่งนะคอยซับแรงตัวคลื่นนะทำให้ทุ่นอาการค่อนข้างนิ่งนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะ อุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้านะก็สามารถสั่งเข้ามาทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับก็ พร้อมจำหน่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานทุ่นแล้วก็งานเหยื่อนะครับก็งานเหยื่อนี่ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับอยู่สามโปรนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูในเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้นะครับแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาเนี่ยผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันแมตช์หน้านะฮะว่าผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอ้ครับ การมาตกปลาหมายธรรมชาตินะฮะสิ่งไหนที่เราเอามานะฮะแล้วก็เอากลับด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่นะก็ให้โปรต้อมเก็บไป <laughs> โปรต้อมกับน้องเวฟฮะเก็บไว้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆนะครับก็ สิ่งไหนที่เราเอามานะฮะก็ เก็บ เก็บไปให้หมดนะครับเดี๋ยวเอาไปทิ้งข้างนอกนะ